เราเชิญท่านที่สองเลยนะฮะกับคุณแพนเค้กเขมนิจครับ และสารวัตรหมีพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ และอีกหนึ่งคนสำคัญนะครับกับรายการทอฟ้าผ้าไทยปีสองพิธีกรของเราครับพี่นกสินใจเปล่งพานิชครับ และนี่แหละครับคือแฟชั่นโชว์จากรายการทอฟ้าผ้าไทยปีที่สองครับ ขอขอบคุณเหล่านางแบบด้วยนะครับขอบคุณนางแบบทั้งสิบท่านนะครับพบกับพวกเธอได้นะครับ ในปีที่สองของทอฟ้าผ้าไทย พี่ฟอร์ดทำแล้วทำอีกครับถามทำไมครับพี่ฟอร์ดครับ ครับสวัสดีนะครับท่านสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับแพนเค้กสวัสดีนะครับสวัสดีครับ โอ้โหถ้าจะดูดีขนาดนี้เดี๋ยวผมไปยืนรอที่จอดรถดีกว่านะฮะ ตายแล้วฮั่นมาพี่จะตายก่อนเลยนะครับแพนเค้กครับมีโอกาสได้ร่วมงานนี้ปีที่สองแล้วใช่ไหมจ๊ะปีที่แล้วคุณก็มาเอาความรู้สึกก่อนว่าเชิญกลับมาปีที่สองถือว่าอลังการยิ่งกว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับทอฟ้าผ้าไทยปีที่สองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากที่จบโครงการนี้ไปเรามีโอกาสได้เจอพี่ๆดีไซเนอร์ที่ที่มีโอกาสได้เข้ามาประกวดในครั้งนี้ด้วย
ครับ
ทุกคนมีมีงานมีอาชีพที่ได้ทำตอนนี้จริงๆ ซึ่งเป็นอะไรที่ที่น่าประทับใจมาก คือเหมือนเขาได้รับโอกาสดีๆจากจากตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ได้เห็นได้เห็นโครงการดีๆแบบนี้
อืม
ตั้งแต่นั้นแพนก็มีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยอยู่เรื่อยๆจนทุกวันนี้นะคะ ก็ดีใจที่ได้ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นโครงการที่สองตรงนี้ด้วยค่ะ
จริงๆแล้วไม่คิดเลยนะครับว่าแฟชั่นโชว์เมื่อกี้นะครับผ้าที่มาทำคือดีไซเนอร์เขาเซตว่าโจทย์ต้องเป็นผ้าน้ำท่วมรู้สึกแล้วเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นความพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นผ้าน้ำท่วม คือการมาตัดเย็บหรือทำใหม่ต้องต้องใช้ความสามารถกันพอสมควร แล้วก็เหมือนเทคนิคเฉพาะตัวของแต่ละคนนะคะ ประสบการณ์ด้วย ซึ่งออกมาเป็นเสื้อผ้าที่สวยมากเมื่อสักครู่นี้กว่าสิบชุดนะคะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าดีใจที่มีโอกาสได้เห็นในวันนี้ค่ะ
ติดตามได้นะอย่าลืมนะวันที่สี่สิงหาคมทางช่องเก้านะครับวันนี้ครับปกติมีโอกาสได้ใส่ผ้าไทยบ่อยไหมครับ
มีบ้างครับก็มีตามงานครับ
อืม คิดว่าตอนนี้ผ้าไทยของเราณปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มอินเทรนด์แล้วเนี่ยเพราะว่าหลายท่านบอกเลยว่าถ้านึกถึงคำว่าผ้าไทยปุ๊บจะคิดถึงคำว่าแก่
ในสมัยอดีต
อืม
เคยมีความคิดอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้ผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เมืองนอกเขาให้ความสนใจเรามากขึ้นด้วย
ครับ
มันน่าจะทำให้วัยรุ่นผมเองก็ยังอยากใส่เพิ่มมากขึ้นเลยครับ
อืมขอบคุณมากเลยนะครับท่านละครับชื่นชอบชุดไหนที่ ดู ผมผมไม่มั่นใจนะครับว่าตรงไหนเป็นแฟนคลับท่าน สำหรับผู้บริหารทุกท่านที่ไม่เคย ทำให้ชินเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวจะชินเองท่านครับชอบชุดไหนมากที่สุดครับ
คือชอบทุกชุดนะฮะ แล้วก็แต่ว่าคือผมผมว่าผ้าไทยมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปในในแต่ละเอ่อการออกแบบหรือว่าดีไซน์ที่แตกต่างนะฮะ อย่างชุดนี้เนี่ยตอนแรกที่ผมใส่ผมก็เอ่อคิดคิดว่าแบบจะออกมาแบบไหนนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราใส่แล้วผมก็คิดว่ามันก็ยังแบบ
อ่า
match กับชีวิตประจำวันที่ผมเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออกดูแนวสปอร์ตใช่ไหมฮะ แต่ว่าสุดท้ายก็รวมกันได้ครับผมใช่
อืม พี่ม้านั่งยิ้มน้อยยิ้มอีกนะเมื่อกี้สังเกตแล้วก็เอาดูดูเอากล้องจับนะพี่ม้ามองฮั่นนิดนึงครับมองชุดฮั่นครับ พี่ม้าพี่ม้ามองชุดพีเคครับ แล้วพี่พี่ม้าเหลือบมองชุดพีเคฮะ ท่านในในฐานะผู้เข้าแข่งขันมาก่อนคุณอวยพรอะไรกับสิบคนเข้าแข่งวันนี้ครับ
ได้ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนมีแนวทางของตัวเองแล้วก็มีมีเอกลักษณ์ของตัวเองมีความคิดของตัวเองก็อยากให้มุ่งมั่นในจุดตรงนั้นนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่บอกความเป็นไทยได้นั่นก็คือผ้าไทยนี่แหละครับก็ให้อยากให้คุณทุกคนที่เข้าแข่งขันมั่นใจในสิ่งที่คุณมีด้วยครับผม
โอ้โหสุดยอดคนนี้ได้ครับคนนี้ได้เออ พี่นกรอแป๊บหนึ่งนะ หิวข้าวยังหิวข้าวไหมโอเค พี่นกครับปีที่สองแล้วนะครับในฐานะของพิธีกรปีนี้มีการเตรียมตัวอะไรมากยิ่งขึ้นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อจริงๆแล้ว ถ้าจะพูดถึงว่าหนักใจที่สุดคงเป็นเรื่องสคริปต์มากกว่านะคะเพราะบางทีเอ่อสคริปต์แต่ละอาทิตย์มันจะไม่ค่อยเหมือนกันในเรื่องของรายละเอียดต่างๆและรายละเอียดของการแข่งขันผ้าต่างๆในแต่ละ week อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโดยรวมโดยภาพรวมของของรายการแล้วก็จะเหมือนเดิมค่ะ
พี่นกเป็นหนึ่งคนที่ใส่ผ้าไทยแล้วสวยมากๆปกติมีโอกาสได้ใส่บ่อยไหมครับพี่
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นงานอย่างนี้มากกว่าค่ะคือไม่เป็นแฟชั่นโชว์ก็จะเป็นงานพิเศษพิเศษค่ะ
อืม
อย่างที่เมื่อกี้ <laughs> คุณหมวยบอกว่าจะต้องแก่จริงๆแล้วว่าอาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราเราใช้ผ้าไทยสำหรับผู้ที่สูงอายุ
ครับ
เพราะเป็นว่าเพราะเพราะว่าผ้าไทยเป็นผ้าที่สูงคุณค่าเราจะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราใส่ผ้าไทยมันต้องเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ที่อย่างรายการที่จัดขึ้นเนี่ยก็พยายามที่จะให้คนแบบหันมาให้ความสำคัญมากขึ้นโดยเฉพาะ
อืม
คนที่เป็นดีไซเนอร์คนรุ่นใหม่ที่จะทำให้ผ้าของเราเนี่ยมันมีความเป็นทันสมัยมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ครับ และสุดท้ายนี้นะครับตอนแรกที่จะได้ดูกันวันที่ สี่ สิงหาคม สามทุ่มสี่สิบห้า นาทีทางช่อง เก้า อสมทนั่นเองนะครับพี่นกครับฝากอะไรถึงแฟนของรายการตั้งแต่ปีที่หนึ่งมาแล้วแล้วก็แฟนใหม่โดยเฉพาะแฟนคลับของฮั่นที่จะดูไหมดูไหม ถามอะไรตอบหมด
เทปที่สามนะคะของของน้องฮั่นนี่ค่ะก็สำหรับรายการทอฟ้าผ้าไทยนกคิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้คอนเซ็ปต์ของรายการอยู่แล้ว
อ่า ฝากไว้เลยครับ
สิ่งที่เราให้กับสังคมก็คือเรื่องของ ความรู้นะคะในในในแต่ละ week เราจะได้รู้ที่มาที่ไปของแหล่งผลิตผ้า นั่นคือสิ่งที่นกรู้สึกว่าเราได้ประโยชน์ด้วย เป็นพิธีกรเราก็ได้มีโอกาสรู้ว่าโอ้ที่จังหวัดนี้มีผ้าอะไร ได้ความรู้ว่าผ้าแต่ละชนิดมันมีอะไรบ้าง มีที่มาอย่างไร แล้วก็ไม่ใช่แค่แบบผ้าไหม คำว่าผ้าไหมเนี่ยมันมีความหลากหลายมากกว่านั้นนะคะ ก็ตรงนี้เป็นเรื่องของความรู้ สิ่งที่สองที่นกชอบมากคือเวลาที่กรรมการคอมเมนต์ในรายการ คือ ทั้งตบทั้งตี ทั้งขู่ทั้งชมทุกอย่าง ซึ่งตรงนี้มันเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์กับผู้แข่งขันเอง แล้วคนคนที่ที่ชมรายการก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยว่า แต่ละท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถเป็นผู้ที่มีความรู้มากเพราะฉะนั้นแต่ละท่านจะบอกถึงเหตุและผลของแต่ละงานของของน้องๆที่ทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันคือประโยชน์นะคะเวลาที่เราดูรายการเราก็จะได้อะไรมากกว่าเชียร์เขาอย่างเดียวนะคะเราก็ได้ความรู้ในเรื่องของผ้าด้วยก็ฝากทอฟ้าผ้าไทยปีที่สองด้วยนะคะสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะผ้าไทยมันห่างไกลเราเหลือเกินนี่จะเป็นก้าวอีกก้าวหนึ่งนะคะสำหรับผ้าไทยของเรานะคะฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยทั้งสี่ท่านเลยนะครับ ขอบคุณท่านขอบคุณพี่นกอยู่บนเวทีก่อนนะครับให้ขึ้นบนเวทีก่อนครับ ขอบคุณหมีด้วยนะครับอ่ะตอนนี้หมีกับคุณฮั่นครับ ฝากไว้ข้างเวทีก่อนอยู่ทั้งสองทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนครับ